สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาอยู่กับ Monster Grand Prix กันนะครับ การเล่นเกมนี้ง่ายมากๆเลย อย่างแรกก็คือมีระบบบัญชี MetaMask ครับผม หลังจากล็อกอินเสร็จเราก็ต้องไปซื้อตัว Tamer กับตัว Monster ซึ่งก็มีหน้าที่คือ Monster จะเป็นตัววิ่งแข่งครับผม เราจะมีอันดับตั้งแต่หนึ่งถึงแปด เราได้ ลำดับที่เท่าไหร่เราก็จะได้เงินตามนั้นครับผม แล้วก็จะมีเป็นตัวคูณ ไม่ว่าจะเป็นตัว Tamer หรือว่าลำดับของการแข่งขัน หรือว่าธาตุที่เข้ากันได้ครับผม ซึ่งก็สามารถที่จะมาไปซื้อตัวละครเองครับผม ที่มาเก็ตหรือว่าจะมาซื้อแล้วสุ่มเองก็ได้ ครับผม อันนี้คือราคาณปัจจุบัน แล้วก็จะเป็นระดับต่างๆของตัว Monster นะครับผม เป็น Common เป็น Rare เป็น Magical ครับผม Legendary แล้วก็ Genesis ก็คือจะเป็นพวกสูงสุดนะครับ แล้วก็จะเป็นพวก Tamer ก็เหมือนเหมือนกัน เสร็จแล้วก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับธาตุความเข้ากันได้ของ ตัว Tamer เองแล้วก็ตัว Monster ซึ่งก็จะเป็นตัวคูณต่อนะครับผม แล้วก็จะเป็น skill ต่างๆ ซึ่งตอนนี้ ราคาก็ อยากบอกว่าค่อนข้างน่าหดหู่มาก เพราะว่าอยู่ที่ สิบสอง ดอลลาร์กว่าๆประมาณนั้น ซึ่งอ้าวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับระหว่าง ทางที่ผ่านมา ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เปิดเกมมีการเปลี่ยนมาใช้เป็น เอ็ม จี พี เอ็กซ์ เวอร์ชันสาม นะครับผม คนก็ให้การตอบรับมาค่อนข้างมาก จนถึงระดับหนึ่ง ซึ่งพอมีการ แข่งขันและไม่มีการจัดการข้อมูลที่อาจ จะทำให้ฟรีสไตล์มากเกินไป ทำให้คนที่มาลงทุน ก็มี การเอาเงินถอนออกถอนออกกันนะครับผม ทำให้ค่าเงินก็จะค่อยๆตกลงตกลงตกลง จนถึงจุดจุดหนึ่งที่ทางทีม Develop ครับผม ได้มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นมา คือเป็นโหมด Marketplace ซึ่งก็คือสำหรับคนที่ต้องการจะมาขายตัวละคร กราฟของเราก็กลับมาสูงขึ้นครับผมเล็กน้อย เสร็จแล้ว มันก็ยังเป็นการแก้ไขที่ยังไม่ถูกวิธี มั้งครับ ก็ ตอนนี้ก็จะเห็นว่า กราฟก็ค่อยๆตกลงเรื่อยๆนะครับผม จากที่แตะ สูงสุดคือประมาณเกือบ สองร้อย ดอลลาร์ ตอนนี้อยู่ที่ สิบสอง ดอลลาร์ ตอนนี้เราก็ต้องมาดูกันต่อนะครับว่า ทาง Develop เขาจะมีการแก้ไขปัญหานี้ยังไงครับ เขาอาจจะมีการเพิ่มพวกไอเทมอะไรมาหรือเปล่า หรืออาจจะมีกิจกรรมอะไรที่ทำให้เกมนี้ได้ไปต่อ ซึ่งตอนนี้มีการปรับเรทหลังจากการแข่งขันแล้วครับผม เงิน เอ็ม จี พี เอ็กซ์ วี สาม เนี่ยคือเงินที่เราได้หรือว่าอยู่ในคลังของเรานะครับผม เป็นในกระเป๋าของเรา กับที่เป็น Derby Wallet นี่ก็คืออีกส่วนหนึ่งซึ่งเขาจะเอาไว้สำหรับการที่จะมาให้เราลงแข่งต่างๆครับผม ถ้าเราสนใจอันไหน เราก็ลองมาดูคนที่จะต้องมาแข่งใน แปด อันดับ ดูความสามารถดูอะไรแล้ว ถ้าเราสนใจเราก็แค่กดเข้าตามจำนวนที่เราต้องการ สมมติผมจะกดลงหมดเลย แล้วผมก็กด stake เสร็จแล้วก็มาเลือกได้ว่าเราจะใช้เงินใน wallet ของตัวเอง หรือว่าเงินใน Derby ที่มีการแบ่งส่วนตรงนี้ไปให้ ซึ่งตอนนี้นะครับผม ณ วันที่ สิบสาม การแบ่งอัตราส่วนนี้ พอหลังจากที่เราวิ่งแข่งเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากที่เราได้เงินมา ก็จะมีการแบ่งตอนนี้ก็จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ในการที่จะเข้ากระเป๋าเรา กับในการที่จะเอาไว้สำหรับการเบิร์นครับผม เอามาแข่ง เอามาอะไรพวกนี้ต่อ อ่า ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม มีอะไรสงสัยสามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับ และเดี๋ยวผมจะรีบมาตอบให้ โอเคครับผม สวัสดีครับ